สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุย Arena กันต่อนะครับ ก็เป็น Arena ซีซั่นที่ 6 แล้วนะครับ ซีซั่นนี้บอกเลยว่า เจอแต่แบบหนักหน่วงหนักหน่วงทั้งนั้นเลย สายผมที่เจอนี่แบบ โอ้โห 5 ดาวนี่มากันเป็นเบือ พลัง2ล้านนี่แบบธรรมดามาก ยังไงก็ต้องเจอนะแทบจะเจอทุกแมตช์นะครับ ตอนนี้อันดับเนี่ย อยู่ไหลลงมาถึง rank 15 เลยนะ <laughs> ผ่านมาได้วันนี้วันที่ 4 แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ลุย Arena ซีซั่น6วันที่ 4 กันต่อนะครับ สำหรับทีมแรกที่เราเจอนะครับโอ้โหวันนี้เปิดมานี่พลัง 2 ล้านกับอีก 60,000 นะครับ มี Full Armor Thunderbolt นะ 5 ดาวมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็มี Gundam GP01 F Bond นะครับ ตัวจอมหลบเลยนะ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค หนักหน่วงตั้งแต่วันแรก <laughs> เอ้ย ทีมแรกนะ เดี๋ยวเราจะ เอาตัวยิงออกละกันนะครับ ตัวนี้ออก แล้วก็จะใส่ซาคุทูนะครับ เข้ามาแทน เพราะว่าดูแล้วทีมนู้นมีเขียวเยอะอยู่เหมือนกันนะ ให้ชามาขับ โอเคที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ พลังเรานี่2 ล้านนิดๆน้อยกว่าเขาไปหน่อยนึง เป็นเพราะว่าได้พลังจากชามาไง กับซาคุทูถ้าเป็นซาคุบิกันนี่พลัง ทีมผมจะยังไม่ถึง2 ล้านนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมเขาจัดแปลกๆ เดี๋ยวขอเปิดไอ้นี่ก่อน EX Skill นะครับ เขาจัดซาคุบิ๊กกันมายืนข้างหน้าว่ะ <laughs> ดูแล้วงงเหมือนกัน คือยังไง นะ งงเลย อ่ะระหว่างที่กำลังงงๆนี่เอาไงดี อ่ะเราเอาตัวนี้แอบในสุดนะครับ เอาตัวนี้เป็นโล่ไปก่อน แล้วก็สีเขียวเขาต้องมาน้ำเงินเราใช่ไหม เราเอาไปแอบไว้หลังสุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ตัวนี้ เราจะให้ตัดเข้าไปน้ำเงินเขาจะต้องพยายามมาตีที่นี่อ้อตีตรงนี้อยู่แล้ว งั้นไม่เป็นไรเขาวางหน้าเลยเฮ้ย จริงไว้ข้างหลังนี้ก็ได้นะ ซ้อนแถวที่3แล้วก็เก็บ โอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ฝากความหวังที่
上等じゃない。
ซาคุ
きっちりと片をつけてあげるわ。
สีแดงของเราไปเก็บ GP01 F บอนเขา ฟาดหลังเขาให้
逃がすものか。
โอ้โหเลือดลดกันแบบสูสียูนิคอร์นเราใกล้จะไปแล้วอ่ะ
うわー、こいつこれ以上やらせるか。
ได้ ulti ก่อนอามูโร่ ยิงโดนด้วยล่ะเรียบร้อย GP01 F1 เขาแตกไปแล้ว
欲しかったのはこういう力なんだ。
เนี่ยเหลือตัวแสบสุดเนี่ยก็คือ Full Armor Thunderbolt 5 ดาวนะครับ ถ้า 5 ดาวแบบนี้ก็ต้อง 5 บ้างอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงแรกเหรียญฮาโร่ยังไม่ค่อยมีกันนะ โอ้มันยิงยูนิคอร์นเราแตกไปเลยวะ ลุมจังหวะนี้เราต้องลุม
であるこの私に勝てるとでも思ったか。
Triple Shot โอ้ต้อง 5 บ้างอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ skill มันเลเวล 5
あ、
โอ้ยิงลด 6,000 นี่ไง
なんか嫌な予感。
โอ้ยังเหนียว เหนียวมากเหนียวมาก
欲しかったのはこういう力なんだ。
นี่ไงมาอีกแล้วสวน ช่วงนี้นี่แบบเจอโล่5 ดาวที่แบบเป็นธรรมดาเลยสำหรับสายผมเนี่ย โอ้โหสาคูแตกเหมือนกันว่ะเอ้ยยัง
ちょこまかとしつこい。
อยู่
なんか嫌。
ยิงกันโตไปเอาสาคูเราแตกไปเลย
直撃だ。
ไม่เป็นไรเราเหลือ4 ตัว ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหมันยังสวนมาได้อีก
欲しかったのはこういう力なんだ。
นี่แหละที่น่ากลัวคือพวกตัว5 ดาวถึกๆนี่แหละ คือไม่คิดว่าเขาจะปั้นโล่กันเร็วขนาดนี้ไง เนี่ยได้อติไปตั้งหลายทีเก็บผมไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย
今は
ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นเอลิกดอมกาโต้นั่นน่ะเลือดเด้งทีละ
戦争なんだ。
20,000 กว่านะ อันนั้นนี่ยิ่งแบบบันเทิง ยิงมันไม่ตายนะครับแล้วมันสวนอติเรื่อยๆ แมตช์แรกนี่ ก็หืดจับเสียแล้ว <laughs> โอเคกันดั้ม4บ้างของเรา ยังทำ damage ได้ดีอยู่โอ้ซาคุทำ damage ได้แค่ 20,000 เองเหรอ นะแต่ว่าไอ้ GP01 F1 มันเลือดน้อยหรือไง พอเลือดมันมีแค่ 40,000 มันโดนลุมยิงแฮมม่าทำ damage ดีกว่าอีกอะอาจจะเป็นเพราะว่า ค่าความชำนาญยังไม่ค่อยดีนะครับเพิ่งจะ5เองนะ ทีมต่อมานะครับโอ้โหเป็นไงผมบอกแล้ว1.9 ล้าน2 ล้านนี่แบบธรรมดามากเลยสายผมเนี่ย <laughs> ได้เจอแทบทุกแมตช์นี่ขนาดอันดับ300กว่านะพลัง1.9 ล้านนะครับ อย่างโหด แบบนี้เดี๋ยวนะรู้สึกว่าตัวดาบเขาเยอะนะครับ1 2 3 4ถ้าตัวดาบเขาเยอะแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องเอาดาบไปวัดกับเขาก็ได้ นะผมใช้เป็นไอ้นี่ดีกว่า แล้วรู้สึกว่าเขาจะไม่มีตัวหลบด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่ง เพื่อความ แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ถ้าเจอทีมไหนที่รู้สึกว่าจะเก็บได้เนี่ยต้องเอาให้ชัวร์เพราะว่าโอกาสแพ้เราเวลาเจอทีมแบบ5ดาวอ่ะมันมีเยอะมากเลยนะสายผมอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย5ดาวมันไม่ได้มาแค่ฮายากุชิกินะมันมีโล่มาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ทีมแบบเนี้ยโอ้โหนี่ไง มาเพิ่งซื้อมาใหม่เลยในตัวนี้ GT กันดั้ม5ดาวโอ้แล้วทีมนี้โอ้โห5ดาวกี่ตัวเนี่ย ยังโหดนะครับ เบคอนไม่ซื้อ GT หน่อยเหรอโอ้แต่ว่าคนนี้เขามีโล่2ตัวเลยนะครับ โอ้เนี่ยโล่5ดาวมาพร้อมกับชิกิแค่นี้ก็ชนะมันไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่าเดือนยิงไปนะติดโล่นะแล้วก็โดนชิกิกวาดหมู่นะครับตอนนี้เจอแต่ formation เนี้ยมาทั้งนั้นเลย นะ โดยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นอย่างนั้นโอ้โหเมื่อกี้เจออีกคนมี G3 ด้วยนะอย่างเข้มอ่ะ เนี่ยเจอโล่5ดาวไปนะพร้อมกับตัวยิง5ดาวนี่โอ้มินี่มีตัวหลบอีก เข้มข้นมาก โอเคเรากลับมาเช็คเขาต่อ <laughs> ข้ามเรื่องไปไกล โอเคเขาเป็นตัวเขียวยูนิคอร์นนะครับ ตัวแดงเขาเป็นไอ้นี่ว่ะ เอ้าไม่ใช่ตัวน้ำเงินเขาเป็นกันดั้มเงินก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร อ่ะทีมนี้แหละ พลังลดลงมาเหลือ 1,970,000 นะครับเป็นเพราะว่าเอาตัว ซาคุทูออกนะ แผนเขานะครับคือ โหเอาตัวดาบยืนหน้า4ตัวเลย ได้ครับจัดไป น้ำเงินเขาจะต้องวิ่งมา ที่แดงเรางั้นเราเอาแดงเราหลบมาทางนี้ แล้วก็เอาเขียวเราดักเขาเพราะว่าแดงเขาอยู่ไกลนะครับ แดงเขาอยู่ไกลงั้นน่าจะโดนน้ำเงินเรายิงก่อนอยู่แล้ว ส่วนตัวม่วงนี่ รอยิงตรงนี้ก็ได้ อ่ะประมาณนี้แหละ
やれるとは言えない。けどやるしかないんだ。
ไปดูอามูโร่เหมือนเดิม
逃がすものか。
เก็บเขาได้แล้ว
この
อันนี้พลังสูสีกันแต่ผมมองว่าทีมเขาอะตัวดาบเยอะเกินไปนะ4ตัวเลย
逃がすものか。
ถึงมันจะเข้ามาบุกเร็วนะครับแต่ว่า
こいつ、これ以上やらせるか。
อย่างที่รู้กันคือตัวดาบมันเปราะ
ちい。
เรียบร้อยนะครับ รอบนี้เราไม่มีตัวไหนตายนะ
今は戦争なんだ。
มาได้ตุนมา2วินแล้ว2วินในมือแมตต์ต่อไปเอาโซ่เท่าไหร่ดี2.5 ล้านเลยไหม <laughs> คือช่วงหลังนี่ซีซั่นนี้นี่แบบโหดร้ายกับผมมาก โอเคเอ้าเอ๊ะกันดั้มเราตายเหรอนึกว่าไม่ตายเนี่ย อ๋อมันเป็นยูนิคอร์น5ดาวสีเขียว โอเคโอเค เจอส่งล้านอีกแล้วนั่นไงแล้วเจอทีม top 5นะครับ เนี่ย เดี๋ยวรอดูกาโต้ลิกดอมนะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปถึงห่วงถึงไฮยากุชิกิโอ้โหแล้วตัวนี้มี2โล่ด้วยนะครับเรียบร้อยแมตช์เนี้ยไม่ต้องสู้ก็รู้ว่าไม่รอดนะครับผมเจาะโล่2แบบ2ตัวเนี้ยไม่ได้หรอก นะครับแถมมีไอ้นี่คอยซ้อนไว้อีกนะไอ้ตัวหลบอย่าง เพลไรเดอร์นะครับโอเคแมตช์นี้เราก็ ไปแบบสงบสงบ <laughs> ทีมนี้แหละ แพ้แน่นอนต่อให้พลังเขาดูเหมือนจะไม่เยอะนะแต่ว่าเราล้มไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวไม่ได้ ผมไม่มี damage ตัวม่วงที่แรงขนาดที่จะไปเก็บตัวนี้นะครับ อ่ะเราก็จะวางแนวไว้สู้กับเขาแบบนี้ละกัน สีแดงเขาจะต้องตัดมาตีเขียวเราเขียวเราซ่อนไว้ใน แล้วก็เราเอาน้ำเงินยิงดัก อ่ะประมาณนี้แล้วกัน แต่คิดว่าสู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะอันนี้ 100%
やれるとは言えない。
ผมมีประสบการณ์เจอกับไอลิกดอมกาโต้สีทองนี่มาบ่อยมันเด้งเลือดทีละ
けどやるしかないんだ。
20,000 นะครับ ยิงไม่ทัน damage เราไม่มีม่วงแบบหนักๆขนาดนั้นนะครับ
せめて弔いの炎となって燃え尽きるがいい。
นะแล้วระหว่างที่มัน ulti นะ มายิงเราด้วยนะครับแรงด้วย
こいつ
นะเห็นป่ะ 20,000 นะ
このプレッシャー
โอ้โดนตัวนี้เก็บต่อนะครับ
だがやりようはある。
ทีนี้ทีมเราก็จะหลบไม่ได้ ถึงจะยังไม่ตายแต่เดี๋ยวมาโดน damage ที่เหลือต่อนะ
任せて。
เรียบร้อยอยู่ดีนะครับโอ้โหเนี่ย
俺の足を笑うのか。
เห็นไหมเห็นป่ะเลือดมันเด้ง 22,000 เลยนะ
でどこまでやれるか。
ลิกดอมกาโต้นะครับเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวเลือดมันเต็มแล้วเนี่ย
父であるこの私に勝てるとでも思ったか。
แล้วเรายิงได้แค่ทีละ 5,000 6,000 ยังไงก็ไม่ชนะครับ ต่อให้มันเหลือตัวเดียวก็ไม่ชนะ <laughs> มันเด้งเลือดโหดมาก
悪あがきを。しまった。
โดนเขากวาดเก็บไปแล้วนะ
父であるこの私に勝てるとでも思ったか。
任せて。
แบบนี้นี่เราไปได้แบบเร็วๆเลย แพ้แบบ 100% นะ
俺はなんというパワーだ。
ผมต้องมีตัวม่วงที่ damage ดีๆก่อนตอนนี้ยังไม่มีตู้ม่วงเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเป็นอะไรที่แบบโห โหดมากไอตัวลิกดอมกาโต้นะครับ นะแล้วมาโดนชิกิเก็บต่อนะครับลิกดอมกาโต้เนี่ยเรายิงมันไป100,000นะ เลือดมันยังเต็มอยู่เลยนะ <laughs> นะเนี่ยเลือด มันยังเหลือ 75,000 เต็มหลอดเลยนะนี่เรายิงไป100,000แล้วนะครับเห็นปะ เรายิงไป100,000แล้วเลือดเต็ม 75,000 มันฮิวไปทั้งหมด 68,000 นะครับตัวเนี้ย แสบมากถ้าเจอนี่คือแบบเรียบร้อยแน่นอนไม่มีทางชนะมันเดี๋ยวไปดูล็อกนิดนึงนะครับ ว่าเวลามันฮิวอ่ะ ขอดูก่อนนะมันจะมีขึ้นบอกตรงไหนวะ อ๋อมันขึ้นบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ heal 18% อันนี้เขาน่าจะอัพ stat เลือดมาด้วยมันก็เลยเด้งมา 22,000 แต่ 22,000 นี่ถือว่าน้อยนะเคยเจอ 26,000 นะครับ <laughs> มันไปได้มากกว่านั้น ต้องยอมแม้ตัวนี้นี่แบบใครกดตู้มานี่แบบโอ้ยอย่างโหดโอ้โหดู เจออีกแล้ว <laughs> 5 ดาว 5 ดาวเน้นๆนะครับ นะพลัง2ล้านแต่ทีมนี้ไม่มีโล่นะ อาจจะพอลุ้นหรือเปล่า ยังไม่รู้เหมือนกัน ไปลองสู้ดู ใช้ทีมเดิมนะครับ รู้สึกว่าเขามีเขียวแต่ว่า เขียวเรามันยังไม่พอจะไปฟัน5ดาวเขาดิ แล้วเขามีสีทองด้วย ผมว่าเราตัวม่วงมายิงนี่แหละ น่าจะโอเคสุด ตอนนี้นี่แบบเจอแต่แบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราต้องหาทางอัปเกรดทีมเราบ้าง แต่ยังไงนี่เดี๋ยวต้องคิดดูก่อนนะ โอเคเราจะเล่น โซนซ้ายเลยแล้วกันนะครับ ยูนิคอร์นเราจะตัดเข้าไปถึงเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะตรงนี้คิดว่ากันดั้มเราน่าจะเก็บ กันดั้มน้ำเงินได้ก่อนที่ มันจะเข้ามาตีแฮมม่าไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะแดงสิ แดงวิ่งมาทางนี้เราเก็บได้ก่อน ถ้าจะได้ก่อนอยู่แล้วล่ะ ส่วนเขียวเราจะโดนแดงเขาตีไม่ได้ไม่ตีไม่โดนเขียวเขาจะตีน้ำเงินเรา อันนี้อาจจะต้องหลบ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
俺はダリル・ローレンスソルジャー。
ลุ้นสีน้ำเงิน
お前をいつも狙っているぞ。
เก็บสาคูให้ได้ก่อนที่จะโดน ก่อนที่มันจะมาเก็บกันดั้มเรา กันดั้มเราเลือดลดหวบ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 
うかつに前に出るから。
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
俺の足をこれで。
เป้า สาคูบิ๊กกันเราแตกไปแล้ว
ちょこまかとしつこい。
ยังไหวอยู่ครับ เก็บไปยูนิคอร์น
これ以上やらせるか。
อามูโร่ ยิง เอ้ยเต็มโอ้โห ลด 14,000 เองโดนสวนกลับมาด้วยฮาเดสนะ มันชื่อไฮเปอร์อะไร อะไรไม่รู้อะยาวๆแล้วก็ system เรียกสั้นๆว่าฮาเดส ฟันมาโอ้ยยังไม่ตายแต่ว่า
であるこの私に勝てるとでも思ったか。
อ้าวเราได้ ulti เมื่อกี้จะบอกว่าเราก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะเหลือ4ตัวนะครับ แต่ฝั่งนู้นเหลือตัวเดียวนะเป็นเพลไรเดอร์นะครับเฮ้ยเราเหลือ3แล้วว่ะ เฮ้ยแล้วเพลไรเดอร์มันยัง ulti อยู่เลยอะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันหลบเก่งขนาดนั้น ไปมา ตัวยูนิคอร์น ยูนิคอร์น ulti หน่อยอย่าเพิ่งตายยูนิคอร์น
俺は
บานาด
あなたを止めてみせる。
บานาด ไม่ละ เรียบร้อยนะครับ ยังฝากความหวังได้อยู่ มี buff ให้ด้วยนะ
こんなことしている場合じゃないんだ。
buff ไซโคเฟม เก็บ buff ตัวเองนั่นแหละ อ่ะแมตช์นี้อามูโร่นะ ทำ damage ได้เยอะกว่าเอสกันดั้มนะครับ แล้วก็โอจีก็พอๆกันอะ4ตัว 60,000 หมดเลยนะครับ โอเคโหเปลไรเดอร์เขาเยอะกว่ายูนิคอร์น NTD อีกนะเนี่ย ใครไปสุ่ม NTD มานี่เสียดายเลยเปลไรเดอร์เก่งกว่าตั้งเยอะ เอสกันดั้มนี่เรารับ damage เต็มเลยฮะ รอบนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ตีซ็อกเราเลยอะ อ่ะ โตมานะครับเจอพลัง1,800,000เอ๊ะทีมนี้ไคเซอร์เหรอชื่อคุ้นมากเหมือนจะเคยเจอ ในไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กิจกรรมใหม่อะครับ ไอ้ SS อะไรนั่นแหละPhantom S นะรู้สึกว่าจะอยู่ใน tier S นี่ไงไคเซอร์ นะครับพลังส่งล้านเอ๊ะ คนละคนเหรออันนี้ทีมนี้ก็โหดกว่าอย่างเยอะเลยนะ อันนี้ที่แบบดาวนี่อย่างโหดเลยนะ มีชิกิมีนี่ด้วย แต่เมื่อกี้ไม่น่าใช่งั้นแสดงว่าชื่อเหมือนกัน แต่ว่าคนละทีม เมื่อกี้เป็น rank 6ใช่ไหมเซอร์นี้นี่แค่ rank 37นะครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวด้วย มันก็ไม่น่าจะโหดร้ายอะไรมาก ทีมเขาดาบเยอะอีกแล้วอ่ะ เราอยากจะเอาดาบไปโบ้เหมือนกันนะเนี่ย เอาซาคุวิกันออกนะครับ นี่เรียกใช้บริการของซาคุนิดนึง แล้วก็พิชาอัสนาเบิล อ่ะ ประมาณนี้แหละ ลุย แพ้บ้างชนะบ้างปรับปนกันไปอ๋อเมื่อกี้ไคเซอร์นั่นตัว S อันนี้ไคเซอร์นี่ตัว Z มา เดี๋ยวเราลุมตืบ5ดาวเขาก่อนเลยตัวนี้นะครับ ก็ให้ซ็อกเปิด แล้วก็ซาคุนี่ตามไปเสียบ แฮมเมอร์ตามไปยิงซ้อนอีกทีหนึ่ง ตัวน้ำเงินเขาต้องมาตีแดงเราใช่ป่ะ แต่เขียวเรามันอยู่ตรงนี้ว่ะ เอาเขียวตัดนี่ละกัน แล้วเอาม่วง ไปตรงกลางนะครับ ให้อามูโร่ไปยืนแถว3แทน ส่วนตัวน้ำเงินเรานี่ก็มันจะล่อเป้าอยู่แล้ว ยังไงพวกเขียวมันน่าจะดาหน้าเข้ามาตรงนี้ แต่ว่ามันต้องติดดาบแดงเรา2ตัว <laughs> มีอิมเมจ
アシュレイホーン。
แถวบ้านเรียกมาโน ว่ามันจะมาตามนี้ นี่มันบินมาแล้ว สับหน้ามัน
もらったわ。
เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> อิมเมจ สับเปลไรเดอร์ต่อ ยิงดิ เข้าไปสับซาคุ โอ้โห มันหลบได้ ตายอยู่ดี โอ้ย แมตช์นี้สบายครับ รู้สึกว่าหลังจากแมตช์สบายเนี่ย
出直してきた方がいいんじゃない？
<laughs> ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นแมตช์โหดนะครับ ขอเบาๆแล้วกัน วันนี้แพ้ไปรอบนึงแล้ว เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยแพ้สองรอบตลอดเลยนะครับ ทุกวันเลยเนี่ย วันที่2กับ3ที่เล่นมานะ เจอแต่แบบเมื่อกี้ที่ผมให้ดูอะโล่ทองมาเลย โล่ทองมาเลย เจาะไม่เข้านะ โอเค แบบนี้เอสกันดั้ม 1,900,000นะครับ โอเค ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าดาบเยอะ นะ ตัวดาบเยอะนี่ไม่ได้น่ากลัว แถมเป็นตัวฟรีแล้ว2ตัวนะครับ ไม่มีดาวด้วย ตัวนี้เท่ากับฟรีฟรีเลย ไม่มีอะไรเลย วิ่งมาตายอย่างเดียว นะ ตัวนี้ก็ไม่มีดาวก็เท่ากับฟรีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาวุธที่3มันไม่ได้ปลด นะ ทีมนี้พลังเยอะแต่ว่าเหมือนเอาตัวฟรีลงมา2แล้วอะแล้วก็เขียวเยอะ ก็เดี๋ยวเราเล่นทีมเดิมนี่แหละ ซาคุทู พลังเยอะนะ เกือบ2ล้าน แต่ว่าเป็นแค่ตัวเลขนะ เพราะว่ามันมีตัวที่ไม่ได้ปลดอาวุธ3นะครับ ต้องดูเรื่องอาวุธ3ดีๆนะ บางตัวนะครับ มันจำเป็นต้องปลดดาวก่อนนะ โอเค มาอิมเมจกัน น้ำเงินเรานี่ต้องถูก target แน่นอนจริงๆเราผมไม่ได้เอาน้ำเงินลงเลยอะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องวิ่งมาลุมน้ำเงินใช่ป่ะ ถ้างั้นวิ่งมาลุมน้ำเงินเราก็เอา แดงเราดักตรงนี้ก็จะโดนน้ำเงินเขาตีนะครับ พอน้ำเงินเขาตีเราก็เอาเขียวสอดเข้าไป แล้วเขียวเขาเนี่ย จะต้องเขาจะต้องเอาแดงมาตีเราใช่ไหม งั้นเราวางตรงนี้ก็ได้ ส่วนน้ำเงินเขา มาก็จะเจอเขียวเรา โอเค ประมาณนี้ก็ได้ เราแดงเราไปซ่อนตรงนี้ดีกว่า ซ่อนข้างหลังนิดนึง นะ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ น่าจะได้
上等じゃない。
มาดูซาคุดีกว่า
きっちりと片をつけてあげるわ。
ยังไม่เคยได้ ulti สักทีซาคุเก็บเกรดไม่ทันสับเข้าไปครับ เอาซาคุนายจะบินหนีไปไหนเออฟาดยูนิคอร์น NTD นั่นแหละ
直撃。
นี่เอาปืนกลยิงปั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 ง
騎士であるこの私に勝てるとでも思ったか。
แอมมาแอมมาบอก ช้านายช้าเกินไป มาชูเมอร์บอกช้าใน ulti ช้ามากเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน
しまった。
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
これじゃ持たない。
เฮ้ยจะได้สับตูดก็ทีนึงนั่นแหละ นะได้ไปลาด
獅子はウサギを倒すにも全力を尽くすのだ。
มาชูเมอร์นะกับหุ่นแฮมม่านะครับ โอ้โชว์ศักยภาพซัดไป 90,000 น่ะ เอ้ยซาคูทูก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆเมื่อกี้เราเอายูนิคอร์นลงมาทำไมวะ ผมว่ามันดูไม่มีประโยชน์เลยผมลืมเช็คจริงๆเราเอาไอ้นี่แทนก็ได้เนี่ยบิ๊กกันมาอย่างน้อยบิ๊กกันมันยิงตัวดาบอ่ะ มันยิงแม่นและแรงกว่านะครับ กว่าที่เอายูนิคอร์นไปบินล่อนไปล่อนมาไม่ทำอะไร นะ โอ้มีตายด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเก็บกันดั้มเราได้ด้วย อ่ะโอเคครับหมดแล้วใช่ไหม6แมตช์นะครับก็วันนี้ ชนะมาได้เท่าไหร่1 2 3 4 5แมตช์นะครับ เจอ2ล้านล้านเก้า <laughs> แล้วก็มาแพ้2ล้านชนะ2ล้านชนะล้านแปดแล้วก็ล้านเก้าเนี่ยผมเจอแต่เนี่ยประมาณเงี้ย ล้านเก้า2ล้านนี่เป็น ชิ้นน่ะ ขออภัยเมื่อกี้ไอนิดหน่อย เมื่อวานนะครับเจอล้านเก้าชนะนะแล้วก็มาแพ้ทีมนี้นะ1,956,000นะครับ แล้วก็มาชนะล้านแปดนะแพ้2ล้าน2ชนะล้านเก้าเนี่ยผมเจอแต่ล้านแปดล้านแปด ล้านเก้านะครับอันนี้ชนะได้อันนี้ทีมล้านหนึ่งไม่รู้ลงมาจากไหนนะแล้วก็มาแพ้แอนดี้2ล้านนะครับแพ้ทีมไทยล้านเก้าเหมือนกัน นะแพ้2ล้านหนึ่งอีกนะ โอ้ยังโหดนะครับรู้สึกว่าไอ้ทีมนี้ชื่อคุ้นมากเลยล้านเก้าทีมนี้ เหมือนเขาจะมาตีผมนี่ไง ทีมเดียวกันแต่เขาก็แพ้ทีมตั้งรับผมนะ <laughs> มันก็คงแบบ เป็นตาม RNG ของเกมมากกว่าเนอะนะครับบางทีก็มีทีมแบบพลังล้านเก้า2ล้านมาตีแล้วแพ้นะแต่เราก็แพ้ล้านแปดได้เหมือนกันนะครับ เนอะมันแล้วแต่ นะแล้วแต่ RNG บางทีมันแบบแค่หลบติดติดติดกันสัก3ทีอย่างเงี้ยก็พลิกเกมกันแล้วล่ะนะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยว สำหรับ Arena นะครับซีซั่น6วันที่4นะ ก็เท่านี้แล้วก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย